อาร์เน่อ ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูล ออกมาชื่นชมลูกทีมหลังจากบุกมาแบ่งแต้มจากอาร์เซน่อลได้สำเร็จในเกมพรีเมียร์ลีกที่สนามเอมิเรตส์สเตเดียม เมื่อวันอาทิตย์ที่ 27 ตุลาคมที่ผ่านมา แม้ลิเวอร์พูลจะถูกนำถึง2ครั้งในเกมนี้ แต่ก็สามารถกลับมาทำประตูได้และเก็บ1แต้มกลับบ้าน ซึ่งทำให้กุนซือชาวดัตช์พอใจในความมุ่งมั่นของลูกทีม อาร์เน่อกล่าวว่า การตกเป็นรองทีมที่แข็งแกร่งอย่างอาร์เซน่อลถึง2ครั้ง และได้แต้มกลับมาเป็นเรื่องที่น่าพอใจ เพราะเราต้องเล่นเกมเยือนในถ้วยยุโรปเช่นกัน เราเสียเปรียบ2ครั้งโดยที่แฟนบอลของพวกเขาเสียงดังมาก แต่เรากลับมาได้ในครึ่งหลัง ผมไม่รู้สึกว่าเราสมควรโดนนำ2-1 เขาชื่นชมการทำงานเป็นทีม และพละกำลังของลูกทีมที่สามารถต่อสู้กับอาร์เซน่อลได้อย่างแข็งแกร่งในเกมใหญ่ครั้งนี้ โดยเขากล่าวเพิ่มเติมว่า มันเป็นเกมบิ๊กแมตช์และหากคุณเล่นให้ทีมใหญ่ คุณจำเป็นต้องมีคุณภาพ คุณจำเป็นต้องมีนักเตะที่สามารถสร้างความแตกต่างได้ เราต้องยกเครดิตให้เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์และดาร์วินนูนเยสที่ทำให้เราได้ประตู เมื่อถูกถามถึงโอกาสคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีก อาร์เน่อตอบว่า ผมรู้ว่าพวกคุณชอบพูดถึงเรื่องการคว้าแชมป์ มันเป็นส่วนหนึ่งในงานของพวกคุณ คุณต้องคว้าผลลัพธ์นัดเยือนแบบนี้ให้ได้ และนักเตะทำให้ผมพอใจมาก พวกเขาต่อสู้กับอาร์เซน่อลได้อย่างแข็งแกร่งในสนามนี้ แต่สุดท้ายเราจะได้อันดับไหน ผมไม่สามารถบอกได้ การแบ่งแต้มจากอาร์เซน่อลในเกมนี้ ถือเป็นผลลัพธ์ที่สำคัญของลิเวอร์พูล ซึ่งสะท้อนถึงความมุ่งมั่นและความสามารถของทีมในการต่อสู้กับทีมคู่แข่งสำคัญในฤดูกาลนี้